สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ออมสุขวันนี้ทำอะไรลูก
มาแข่งรถ
มาแข่งรถมาลองรถใช่ไหม
ใช่
ว้าวพ่อดูหน่อยรถอะไรครับรถอะไรมันคือรถอะไรลูก
มันคือรถ
รถแข่งไหม
ใช่
รถแข่งเป็นรถบังคับใช่ไหมลูก
ใช่รถบังคับ
ใครให้ใครซื้อให้เลย
พี่
พี่ไหน พี่ยี่ซื้อมาให้ อันนี้เป็นรถแข่งนะครับน้องๆอันนี้ใช้ ถ่าน
ใช่
ใช้ถ่าน3ก้อน
ใช่
เดี๋ยวถือไว้ก่อนลูกถือไว้ก่อนพี่ออมสุขถือไว้ก่อน อันนี้ถ่านนะครับใช้ถ่านแบบนี้
ใช่ ใช่
ไหนดูลูกอยู่ใกล้ๆให้เพื่อนๆดู
ใช่
เดี๋ยวพ่อถือให้ ใช้ถ่านแบบนี้นะครับ3ก้อนน่าจะ 2A หรือเปล่า 2A เนี่ยตัว A 2ตัวนะครับ 2A นี่ใส่ไป3ก้อนนะ พ่อดูก่อนลูก
2A 2 AA
ตัวนี้เป็นรถแข่งเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งอะไรเอ่ย
ใช่ รีโมท
รีโมทสำหรับอะไรครับ
สวัสดี
สำหรับบังคับไหม
ใช่
หันหน้ามาดูพ่อก่อน ให้เพื่อนๆดูด้วย รีโมทนะครับตัวนี้ใส่ถ่านเหมือนกัน2ก้อน ก็ใช้ไขควงขันน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ ด้านนี้เป็นตัวบังคับเดี๋ยวให้พ่อดูก่อนลูกให้เพื่อนๆดูด้วย ตัวนี้เป็น อันนี้คือพ่อใส่ถ่านไปแล้วนะ เดี๋ยวอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวพ่อให้เพื่อนดูก่อนตัวนี้เป็นเดินหน้าตัวนี้เป็นถอยหลัง
ตัวนี้คือเลี้ยว
ตัวนี้คือเลี้ยวใช่ไหมพี่ออมสุข
ใช่
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวพี่ออมสุขลองกดดูลูกกดเดินหน้าดูกดก่อนกดให้เพื่อนดูก่อน มาไหมไม่มาไม่มาเอาพี่ออมสุขเปิดเครื่องข้างล่างก่อน ตัวล็อกจะมีสีแดงอยู่นะเพื่อนๆกดก่อนกดลองเปิดดูลูก มาแล้วเดี๋ยวให้พี่ออมสุข ทดสอบดูทดสอบรถดู วางเลยครับแล้วก็วิ่งเลย ไปแล้
เลี้ยวเฉย
วอย่าให้มันตกนะ ว้าวมันชนรถ โม่ปูนแล้ว
อุ้ยมันถอยหลังเร็ว
มันถอยหลังอย่างดีเลยว้าว ไปไหนเดินหน้า
เดี๋ยว
เดินหน้ายัง
เลี้ยว
เดินหน้ายังพี่ออมสุขอย่าชนนะลูก
อุ้ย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 
ว้าว
จะเลี้ยวอ่ะ
พี่ออมสุขก็เดินออกไปดูเดินออกไปอีกให้พ่อได้เห็นพี่ออมสุขด้วยนั่นง่าย วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
จริงจริง
มันวิ่งเร็วมาก ใส่ถ่านไปใหม่มันวิ่งเร็วมาก เอาไปหาตัวเองลูกวิ่งไปหาตัวเองให้มันวิ่งไปหาพี่ออมสุขนะลูก ไม่ต้องให้เลี้ยวแล้วให้ตรงไปเลยลูกให้ตรงไปเลยให้มันตรงไปนั่นแหละไปแล้วไปไหนต่อบังคับไปไหนต่อ นั่นแหละ วิ่งมาหาพ่อก่อนมาหาพ่อก่อนมาเลยนะครับมานี่ นี่ อันนี้พี่ออมสุขพา ดูรถแข่งนะครับ บังคับให้ดูเดินดีๆมันเป็นคลิปสั้นๆ
เพื่อนเพื่อนด
เพื่
ู
อนๆดูพี่ออมสุขนะครับ นี่ ทดสอบรถแข่งวันนี้เร็วได้เรื่องเลย วิ่งเลย นั่นแหละมานี่มาหาพ่อก่อนมาจบคลิปก่อนเร็วลูกเร็วมาหาพ่อก่อน พ่อก่อนจับมาก่อน วันนี้พี่ออมสุขทดสอบรถแข่งให้ดูง่ายๆนะครับ พี่ออมสุขก็ยังไม่เก่งเลยกำลังหัด แต่ว่าอยากทำให้เพื่อนๆได้ดูด้วย จะจบคลิปแล้วสวัสดีเพื่อนๆก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อน
สวัสดีครับ บ๊ายบาย จบแล้ว
จบแล้ว